ขอกราบ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและก็คณะกิ่งกาชาดของอำเภอนครไทยยังไม่ได้ศึกษาเวลาที่เป็นเจ้าของอยู่นะครับยังไม่ได้หาข้อมูลไม่หาข้อมูลเพิ่งมาจากที่ขบวนเสร็จแล้วก็มาที่นี่เลยยังไม่ได้กลับบ้านแล้วครับ ประมาณตีหนึ่งหรือตีสองแล้วครับที่จะ กลับไปอาบน้ำแล้วก็กลับมาใหม่ครับ <laughs> ทุกตำบลครับทุกตำบลก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับในระดับของ แล้วก็สู่การทำข้าวแล้วนะครับขอเชิญเข้าพิธีเกี่ยวกับพิธีการเปิดด้วยนะครับขอเชิญครับเมื่อกี้เจอกันอยู่ที่ริ้วขบวนมาตรงนี้อีกแล้วนะครับมาตรงนี้อีกแล้วกิ่งกาชาดของอำเภอนคร นะ ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่มีแต่พายุเข้าแต่มันมีเช่นสั้น ก่อนจะมาถึงอำเภอนครไทยนี่วันแรกนะครับสำหรับวันนี้นะแล้วก็เป็นวันที่ เปิดงานของ
ผู้ชายครับลูกครับค่ะ